เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวนะครับผม บาทแรกก็เอาแล้วนะครับเนาะ <laughs> ของเคีย <coughs> มาครับบาทนี้เอาจริง โอ้ยนะครับ เสียดายนะครับผม หลุดนะครับเนาะบริทรงนะครับเมื่อกี้นี้ อ่าอย่า ทำไมครับไหม ดันเข่าก่อภัยนะครับเนาะเลยบริทรง ปลาห่วยนะครับเนาะอาจจะมีตัวใหญ่นะครับ โอ้นะครับผาดนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้เสียดายนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห <laughs> เออมันเห็นไหมครับเมื่อกี้ โอ้บุ้งว่ามันเห็นบ่นะครับเนาะ นะครับ อย่าล้อเล่นกับปลาห้วยนะครับเนาะ ไอ้ยะ อย่านะครับยะ <laughs> ถือว่าปลาห้วยสิพ่พี่ตัวใหญ่นะครับ นะครับ gripper gripper ก็ยังพันได้ซื้อนะครับนะ <laughs> นักตกปลาไม่มี gripper นะครับผม อืมนะครับ เดี๋ยวนะครับผม สุดยอด